สวัสดีค่ะ พบกับ All About Cactus Channel by Anne กันอีกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะที่บ้านอากาศร้อนอบอ้าวไหมคะ โอ้โห นนทบุรีนี่สุดๆเลยค่ะ เรียกว่านอกจากลมจะนิ่งแล้วนะคะ ต้องใช้พัดลมช่วยระบายอากาศในโรงเรือนกันทั้งวันเลยค่ะ อุณหภูมิก็สูงมาก ขนาดพรางแสง 60% นะคะ ยังเอาแทบไม่อยู่เลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เรามาพูดกันเรื่องของการล่อรากนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปชมก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปต่างๆของเราค่ะ มาเลยค่ะ พูดง่ายๆก็คือการล่อรากก็คือการหลอกล่อ ทำให้แคคตัสของเราเนี่ยออกรากให้ใหม่นะคะ ซึ่งก็จะใช้ได้ทั้งแคคตัสที่เราต้องการจะแก้ไขอาการ เช่นเราเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมเขาไม่เติบโตนะ ทำไมยอดไม่เดินเลย หรือว่า ต้นเหี่ยว นะคะ มีอาการรากเน่า หลังจากที่เราตัดแต่งรากเก่าทิ้งไปหมดแล้ว เราก็จะเอาเข้ามาล่อรากนี่แหละค่ะ แต่ในวันนี้เราจะพูดถึงการล่อรากให้กับหน่อใหม่นะคะ ซึ่งเราเด็ดสดออกมา เราก็จะนำไปชำเลยก็ได้ หรือจะเอามาล่อรากก่อน แล้วพอรากเดินดีแล้วจึงเอาไปชำต่อไปนะคะ วันนี้เราก็จะมาล่อรากให้กับ เจ้าหน่อตัดใหม่นะคะ ไข่มังกรแคคตัส หรือแคคตัสไข่มังกร หรือจะเรียกว่าไข่ไดโนเสาร์ ซึ่งเรียกภาษาอังกฤษว่า Tephrocactus geometricus ทีนี้เรามาดูว่าเราจะใช้อะไรในการล่อรากได้บ้างนะคะ ก่อนอื่นเลย ก่อนที่จะไปล่อรากเราต้องเตรียมหน่อก่อนนะคะ ซึ่งหน่อนี้จะเวลาที่เราเด็ดสดออกมา เราจะต้องทาน้ำยาเร่งรากไปเลยนะคะ ต้องทาในขณะที่แผลสดค่ะ น้ำยาเร่งรากนี้จะทาหรือไม่ทาก็ได้นะคะ บางคนก็บอกว่า ขอล่อรากโดยวิธีธรรมชาติก็ได้ค่ะ รากก็ออกเหมือนกัน แต่อาจจะใช้เวลาที่ นานกว่าปกตินิดหนึ่งนะคะ สำหรับที่บ้านนั้นจะใช้น้ำยาเร่งรากอยู่2ชนิดนะคะ ก็คือเป็น B1 กับ Chronex B1 นี้น้ำยาจะเป็นสีฟ้าๆ ส่วน Chronex นี่จะเป็นน้ำยาที่เข้มข้นมากนะคะ เวลาที่ใช้ต้องทาน้อยๆเลยค่ะ เป็นน้ำยาสีม่วงๆ มีความหนืด แต่ว่าได้ผลดีนะคะ ก็แล้วแต่จะเลือกใช้นะคะ อันนี้จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้เป็นตัวเลือกค่ะ แต่ที่แน่ๆคือวัสดุที่ใช้ในการล่อรากก็มีหลายอย่างนะคะ ท่านที่บ้านมี ดินอะคาดามะก็ใช้ดีนะคะ เท่าที่พิสูจน์ดูรู้สึกว่าจะ ออกรากได้เร็วกว่าเพื่อนเลยนะคะ แต่ว่าเขามีราคาแพงนิดนึง ค่ะ ก็ใช้เบอร์ที่เล็กสุดนะคะ หรือถ้าไม่มีก็ใช้ เจ้าตัวนี้ก็ได้ค่ะ หินภูเขาไฟนะคะ ก็ใช้เบอร์เล็กเช่นเดียวกัน หรืออาจจะใช้ดินแคคตัสไปเลยนะคะ อาจจะผสมระหว่างหินภูเขาไฟกับ ดินอะคาดามะก็ได้ อันนี้คือแล้วแต่เราเลยค่ะ แล้วก็ วัสดุในการใส่ก็อาจจะเป็นกล่องพลาสติกที่เราเก็บมาจาก อาหารที่ใส่ไว้นะคะ ล้างให้สะอาด หรืออาจจะใช้เป็นกระถางไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็มีพู่กันที่ใช้สำหรับ ทาน้ำยาเร่งรากค่ะ เอาละค่ะ พร้อมแล้วเราก็มาดูกันเลย อันนี้เป็นหน่อที่เด็ดสดมาแล้วก็ทาน้ำยาเร่งรากไว้2วันแล้วนะคะ จนแน่ใจว่าแห้งสนิทต้องให้แห้งสนิทเลยนะคะ แล้วก็มาเลือกกระถาง กระถางนี้สำคัญนะคะ อย่าให้ขนาดใหญ่เกินไป เพราะมันจะอุ้มน้ำอาจจะทำให้เน่าได้นะคะ เราก็ใส่ก้นกระถางด้วย อาจจะเป็นหินภูเขาไฟหรือวัสดุอะไรก็ได้แล้วแต่จะมี เพราะว่าจุดประสงค์ก็เพียงแต่ป้องกันไม่ให้ดินอะคาดามะที่จะใช้ในวันนี้นะคะ หรือหินภูเขาไฟเนี่ยรั่วไหลออกไปทางก้นกระถางเท่านั้นเอง ค่ะ วันนี้ใช้ดินอะคาดามะ แห้งๆนะคะ ก็ใส่ลงไป เกือบๆเต็มกระถางไปเลยค่ะ อันนี้เป็นดินที่ไซส์เล็กสุดนะคะ จะเห็นว่าเวลาแห้งๆเนี่ยเขาก็จะเป็นสี ซีดๆอย่างนี้นะคะ ค่ะ พอปริมาณเต็มที่แล้ว เราก็เอาหน่อที่น้ำยาแห้งแล้วเนี่ยมา ปักลงตรงกลางนะคะ กดเบาๆค่ะ ให้เขาอยู่นิ่งๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาไปวางไว้ในที่ร่ม แต่ว่ามีแสงส่องถึงนะคะ ในวันแรกเราอาจจะยังไม่ต้องโชยน้ำก็ได้นะคะ เพราะว่าในตัวหน่อเนี่ยเขามีอาหารที่มากเพียงพออยู่ สักวันที่2หรือวันที่3ก็เริ่มโชยน้ำ ใช้คำว่าโชยนะคะ อย่ารดลงไปนะคะ เพียงทำให้ดินด้านบนเนี่ยมีความชื้นเท่านั้นเอง เพราะว่าหลักสำคัญของการล่อรากก็คือความชื้น นะคะ ความชื้นแล้วก็ต้องมีแสงที่จะช่วยทำให้เขาสังเคราะห์แสงได้ค่ะ แล้วก็สังเกตดูนะคะ ถ้าดินเริ่มแห้งเป็นสีกลับมาเป็นสีแห้งๆอย่างนี้นะคะ เราก็โชยน้ำอีก ก็ประมาณสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะคะ แล้วก็วางทิ้งไว้อย่างนั้นเลย อันนี้มาดึงขึ้นให้ดูนะคะ หลังจาก 12 วันนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาออกรากมาแล้วนะคะ แล้วรากเนี่ยเหมือนถั่วงอกเลยค่ะ มีความแข็งแรง เห็นนะคะ จะมีดินอะคาดามะที่เปียกชื้นก็จะปิดสีเข้มๆอย่างนี้ติดอยู่ด้วย อย่าไปดึงเขาออกนะคะ เพราะถ้าเราไปแตะต้องเขาเนี่ยเราอาจจะทำให้รากซึ่งขณะนี้ยังอ่อนอยู่นะคะ อาจจะหักได้ ค่ะ จะเห็นว่ารากเขาก็ออกมาโดยรอบเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไปวาง ค่อยๆวางในที่เดิมนะคะ วางทิ้งไว้เลยค่ะ รอสัก 1 เดือนเต็มไปเลยก็ได้ค่ะ จะได้มั่นใจว่ารากเขาออกมาสมบูรณ์เต็มที่แล้ว ก็ค่อยเอาไปชำลงในดินแคคตัสตามปกติได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการล่อรากหน่อใหม่นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็แสดงความคิดเห็นได้เต็มที่เลยนะคะ สำหรับวันนี้ All About Cactus Channel by Anne ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ